สวัสดีครับ กระผมนายวรานนท์ หมาดแหล้ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดบางไทร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสามนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ในเรื่องของการพัฒนาทักษะแนวคิดเชิงคำนวณ โดยใช้เกมเป็นฐานนะครับ มาจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ซึ่งกิจกรรมจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบถ้าเลขหนึ่งตรงนี้ครับเลขหนึ่งอ่า หนึ่ง อ่าเลขสองทำไงเลขสองครับสองอ่าเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆแต่ตอนนี้ช้าๆก่อนสามทำไงสามอ่า สามครับสี่ทำไง สี่ ห้า หกนิ้วก้อยครับ อ่า เจ็ด แปด ทีมทำอะไร
อ้าวแล้วเราจะดู
อะไรของทีมทำทุกนิ้วเลยนะครับอ่าเก้า สิบ อ่าโอเคครับอันนี้เป็นถือเป็นกิจกรรมที่ฝึกสมองเราให้มีสมาธินะครับพร้อมที่จะได้รับการเรียนรู้อ่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับก่อนอื่นขอชี้แจงจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะครับ อ่าอ่านพร้อมๆกันครับข้อที่หนึ่ง
บอกประโยชน์ของนมได้
อ่าสอง
แสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาได้
อ่าแล้วก็ข้อสุดท้ายครับ
ออกแบบขั้นตอนวิธีใช้ในการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณได้
หลังจากที่เราทราบจุดประสงค์การเรียนรู้แล้วนะครับ ทีนี้ครูมีคำถามอยากจะถามเราหนึ่งข้อนะครับ เรารู้ไหมว่าสัตว์อะไรบ้างที่คนนิยมดื่มนมของมันครับ วัว แพะ อ่า แกะ มีอีกไหมครับ อ่า เรารู้จัก รู้จักเจ้านี่ไหมครับ นี่ ตัวอะไรครับ อ่า ควายนะครับ รู้ไหมว่าควายเนี่ยคนก็สามารถดื่มนมของมันได้เหมือนกันนะครับ ครูมีข่าวนี้ อ่า ข่าวนี้เดี๋ยวนักเรียนดูพร้อมๆกันนะครับ
ต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้างดีกว่านะคะ พาไปดูคุณพี่ท่านนี้ค่ะ เลี้ยงควายนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาไถนงไถนาตามปกติ ควายตัวนี้เนี่ยนะคะ เอามารีดนมค่ะ แล้วขอบอกเลยว่าทำรายได้เนี่ยนะคะ เดือนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นมควายเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะป้าชูน้ำนมควายป้าชูนี่ไม่ใช่ชื่อของเจ้าของนะคะ
ใครที่อยู่ใกล้ๆนางชูนะครับ ไปหาซื้อดื่มได้ ขวดละกี่บาท หนึ่งร้อยอ่า ทีนี้เราครูอยากให้เราดูนี่ครับ ประโยชน์ของน้ำนมที่เราดื่มดื่มกันทุกวันเนี่ย รู้ไหมว่ามันมีสารอาหารอะไรบ้าง อ้าว พร้อมๆกัน
สารอาหารครบห้าหมู่ค่ะ
อะไรอีก
ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตเพิ่มพลัง ร่างกายแข็งแรง เสริมสร้างภูมิต้านทาน ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย
อ่า แล้วก็สุดท้าย
ช่วยพัฒนาร่างกายและสมอง
อ่า ข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้สมองของเราเนี่ยกำลังพัฒนากำลังเจริญเติบโต ถ้าเราดื่มดื่มนมเยอะๆตอนนี้นะครับ สมองของเราก็จะได้พัฒนา จะได้ฉลาดยิ่งขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับ โอเค ทีนี้มาเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ครูจะมีเกมมาให้เราได้เล่นกันนะครับ ซึ่งเกมในวันนี้ครูจะให้เราเนี่ย เกมในวันนี้ครูจะให้เราเป็น เจ้าของฟาร์มครับ เจ้าของฟาร์ม เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้สามารถผลิตนมในแต่ละวันเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อ่า เกมนี้มีชื่อว่าเกมฟาร์มนมของฉันนะครับ กติกาและก็วิธีอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะครับมีอะไรบ้างสิ่งที่เราได้รับไปนะครับมีการ์ดนะที่เป็นรูปใบหน้าของสัตว์จำนวนสิบห้าใบ ชิ้นส่วนถังนมที่เป็นอันเล็กๆนะครับ จำนวนยี่สิบแปดชิ้น อ่าทีนี้กติกาและวิธีการเล่นครับ หนึ่งเลยเดี๋ยวครูจะสุ่มการ์ดจากเรานะครับมาคนละห้าใบ อ่าเสร็จทีนี้ เราเนี่ยก็จะต้องเลือกการ์ดตั้งต้นอ่าหนึ่งใบเลือกมาจากห้าใบที่ครูแจกให้นะครับเลือกหนึ่งใบพอครูเลือกมาแล้วนะเราเนี่ยก็เลือกการ์ดมาอีกหนึ่งใบวางนำมาวางทับการ์ดตั้งต้น อ่า ซึ่งก่อนที่จะวางได้นั้นการ์ดจะต้องดูให้ดีนะครับว่ามันมีใบหน้าตรงกันไหมถ้าตรงกันใบหน้าตรงกันสามารถวางซ้อนทับกันได้เลย ถ้าอันไหนช่องไหนที่ไม่ตรงห้ามวางซ้อนทับกันเด็ดขาดนะครับสามารถหมุนการ์ดได้ทุกทิศทางเลยนะครับมาดูตัวอย่างวิธีการวางนะครับสมมุติอันนี้เป็นการ์ดตั้งต้นของครู นะครับอ่ะครูเลือกการ์ดตั้งต้นใบนี้มาเสร็จแล้วครูหยิบมาอีกหนึ่งการ์ด อ่านักเรียนเห็นไหมครับว่า มันมีใบหน้าอันไหนที่ตรงกันบ้างครับ
แกะกับแพะค่ะ
อ่าแกะกับแพะวัวตรงไหม อ่ะต่อไป เมื่อเราวางทับกันได้แล้วนะครับวางทับกันอย่างเงี้ย ก็ ใบหน้าที่มันทับกันจะสามารถผลิตนมได้หนึ่งถัง อ่าหนึ่งถังเนี่ยตรงเนี้ยมันวางทับกันก็จะสามารถผลิตนมได้หนึ่งถังทีนี้ พอขั้นต่อไป นะเราก็หยิบการ์ดที่เหลือมาให้ครบจำนวนห้าใบแล้วก็วางถังถังนมให้ตรง อ่ากับที่เรา อ่าวางการ์ดนะครับอ่ะ ตัวอย่างเช่นนะครับพอระวัง การ์ดใบที่สามนะระวังการ์ดใบที่สาม เนี่ยทีนี้ครูก็เอาไปวางครับตรงที่มันวางทับกันถ้าเกิดเป็นสามชั้นเนี่ยจะผลิตนมได้กี่ถัง อ่าสามถังถ้าทับกันสี่ชั้นพอขั้นต่อไปเราจะวางเอาการ์ดใบที่สี่มาวางทับอีกถ้าทับกันครบสี่ชั้นก็จะได้ผลิตนมในหน้าที่ตรงกันจะเป็นห้าถังนะครับถ้าชั้นได้กี่ถัง สิบถังนะครับ โอเคตัวอย่าง เมื่อกี้ครูวางไปแล้วสองชั้นได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใช่ไหมครับต่อไปถ้าครูเอาใบนี้มาวางอีกก็จะได้เป็น ตรงที่มันทับกันก็คือส่วนนี้ใช่ไหมครับจะเพิ่มเป็นสามอ่าตรงอื่นก็ยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิมตรงนี้ก็ เพิ่งจะได้สองชั้นก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หากเด็กๆวางการ์ดทับกันแต่ว่าใบหน้าของสัตว์เนี่ยไม่ตรงกันถือว่าผิดกติกาแล้วก็จบทันทีเลยคนนี้ออกเลยออกจากเกมแต่ถ้าเกิด เราวางครบแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนับครับจำนวนนมที่เราผลิตได้ทั้งหมดใครที่ผลิตนมได้มากสุดวันนี้จะถือเป็นผู้ชนะพร้อมที่จะเล่นหรือยัง พร้อมแล้วนะครับพร้อม อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับครูอยากให้เราบันทึกในสมุด บันทึก การคิดในหน้าที่สามสิบสองกับสามสิบสี่นิดหนึ่งนะครับ อ่ะเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับอ่ะต่อไปเราจะ มา เริ่มเล่นกันเลยนะครับเดี๋ยวทุกคนหยิบการ์ดที่ครูแจกให้นะครับออกมาแล้วเดี๋ยวครูจะเลือกให้เราคนละห้าใบนะครับเอาหยิบการ์ดขึ้นมาเลยครับ หยิบการ์ดขึ้นมาเลย ห้าใบ อ่ะทีนี้หลังจากนี้นะครับให้เราเลือกการ์ดที่ครูเลือกให้ห้าใบเนี่ยเลือกหนึ่งใบ เพื่อเป็นการ์ดตั้งต้นถูกต้องไหม อ่าเลือกเลยครับหนึ่งใบ อ่าในในระหว่างที่เราเลือกนะครับให้เราบันทึกลงในสมุดบันทึกความคิดด้วยว่าใบแรกเป็นการ์ดตั้งต้นของเรานั้นคือใบอะไรใบไหนมีใบหน้าของสัตว์อะไรตัวอย่างเช่น อ่าถ้าเราเลือกใบนี้เราก็บันทึกโดยการเขียนก็ได้ครับวัววัวแกะ แกะแพะแพะอย่างนี้นะครับตัวอย่าง อ่าใบแรกนี้เราผลิตนมได้หรือยัง อ่ายังก็เขียนเลขศูนย์ไป นะครับเลขศูนย์ไปเลย อ่าหลังจากที่เรานับคะแนนแล้วไหนใครได้คะแนน มากกว่าสิบยกมือ โอ้เยอะเลยใครได้ไม่ถึงสิบยกมือ โอ้ นะไหนใครได้ ออมสินได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบสามค่ะ
สามสิบสามยี่สิบสาม ตอนนี้ออมสินเยอะกว่าเพื่อนอยู่นะครับได้เท่าไหร่ครับ นับหมดเลยครับที่เราเห็นอยู่ยี่สิบห้าน้ำฝนยี่สิบห้า สามสิบออมนาย นายยี่สิบเยอะโอ้ยี่สิบ สิบแปด ยี่สิบสาม
หาการ์ดตั้งต้นให้เข้ากับใบหน้าใบอื่นๆค่ะ แล้วก็เอาใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ใบที่ห้ามาหมุนหาใบหน้าให้เข้ากับการ์ดตั้งต้นค่ะ
วิธีการของหนูก็คือนะคะ คุณครูสุ่มมาให้ห้าใบ เราเลือกการ์ดที่ไหน การ์ดอันไหนก็ได้ที่ดีที่สุดเป็นการ์ดตัวนั้นเป็นการ์ดตั้งต้น ส่วนการ์ดที่สองการ์ดที่สามการ์ดที่สี่การ์ดที่ห้า เรา เราหมุนหมุนทิศไหนก็ได้ให้ใบหน้าสัตว์ตรงกันและผลิตนมได้ ให้เยอะๆค่ะ
ก็เอาเลือกการ์ดใบหนึ่งเป็นการ์ดตั้งต้นที่หาเออเราก็หาใบหน้าสัตว์ที่ดีที่สุดที่คิดว่าเราหาแล้วดีที่สุด แล้วก็วางการ์ด เอ่อที่วางการ์ดต่อไปหมุนหาหมุนหาเรื่อยๆลองผิดลองถูกให้มันดีที่สุด แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงการ์ดใบที่ห้าครับ
โอเค อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมเกมอะไรวันนี้ชื่อเกมอะไรครับ
ความนมของฉัน
อ่าฟาร์มนมของฉันนะครับก็จบไปแล้วทีนี้ อ่ามาถึง อ่าขั้นที่เราสรุปนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างจากกิจกรรม ในการเล่นเกมครั้งนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนที่เราเลือกการ์ดที่จะเอามาวางเนี่ย อ่าเราเลือกการ์ดที่จะเอามาวางเนี่ยก็คืออยู่ในเรื่องของการแยกย่อยปัญหานะแยกส่วนประกอบต่างๆนะหรือว่า decomposition นะครับ แล้วก็ตอนที่เราหารูปแบบการวางว่าจะวางยังไงให้ใบหน้าของมันตรงกันอ่าอันนี้ก็เขาเรียกว่า pattern นะครับ pattern ก็คือรูปแบบที่ใช้ในการทำกิจกรรมนะครับแล้วก็เรื่องที่เราได้ต่อไปก็คือเรามีการคิดเชิงนามธรรมก็คือใบหน้าของสัตว์ที่ตรงกันสัตว์นี้คือวัวสัตว์นี้คือแพะอ่าจะหยิบมาวางยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายเราสามารถที่จะออกแบบขั้นตอนในการ วางของเราลงในสมุดบันทึกความคิดนะทั้งสี่เรื่องนี้นะครับก็อยู่ในเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเน้น ให้เราได้ฝึกทักษะการคิดนะตามแนวคิดเชิงคำนวณนะครับสำหรับคาบนี้นะครับก็เดี๋ยวทุกคนเอาอุปกรณ์แล้วก็สมุดมาส่งครูนะครับแล้ว เชิญไปเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะครับ